รอเพราะว่านคนที่ไปออกหลังของต้องแบบเป็นคนเอ็กซ์เซใช่ไหมเพราะแบบเลือไม่ไปอ๋ออันนี้คือเริ่มเม่เหรอเล่าไม่ไ๋อโอเคพี่ยองถามใ่ว่าทำไมถึงไปออกอ๋อไม่คือจริงๆเอออย่างคือคนอื่นอ่ะหนูไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างตัวของหนูเนี่ยเขาถามคิวมาแล้วก็เอ่อ ถามคิวมาว่าเราถ่ายวันไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราให้คิวไปส่วนคนหน้ากำแพงอ่ะเราให้เขาไปหาอีกทีนึงค่ะใช่ชื่อหน้ากำแพงมาก่อนหรอไม่ค่ะไม่ไม่เพราะว่าต้องไปแบตคิวกันอีกทีนึงอ๋อใช่พอเขาแจ้งมาว่าเป็นหน้ากำแพงเป็นการนอากาศค่ะก็จริงๆริก็ก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าแบบโดนคิวได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆมันต้องแบตคิวกันก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตกใจไม่คิดว่าจะเป็นเขาหรือใช่ จว่าเอาไม่ปฏิเสธหรือว่าไม่คือต่างคนต่างไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้ค่ะอันนี้ตอนไหนว่าเป็นกันก็คือเขาส่งมาบอกทีหลังค่ะคือเราให้คิวไปก่อนแล้วแล้วก็ทีเนี้ยก็คือแบบว่าเรารู้แค่ว่าเออเราต้องไปออกรายการนี้นะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าหน้ากาแพงเราสุดท้ายแล้วเพรหน้ากาแพงมันว่าเป็นกันตอนนั้นมันไงก็ก็ตกใจว่าจะยังไงดียวในมือน้องว่ารู้ยังไงเออมันก็มีพิซซ่มันกิน ไม่ไม่หรอกมันก็เออ้อพอมันก็ไม่ได้เจอกันนานด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วกออ็ไม่เคยไม่เคยได้ ออกรายการด้วยกันหรอว่าไม่เคยที่จะแบบทํางานด้วยกันมาก่อนค่ะแล้วเราก็ต้องลองพี่กับเขา,าใช่มันก็เลยเอ้ยยังไงมันหลายอย่างตอนนั้นความคิดมันหลายอย่างใช่เวลตัดสินใจนานนะครับคนแต่เสยยิ่งว,ว่าอเคเราให้ชิวไปแล้วง <c oughs> ไงคะที่ค <c oughs> <c oughs> นให้ชิวไปแล้วแล้ว,ลวเขาอบอกว่าเป็นการใช่ใช่คือตอนนั้นเพราะว่าคือเขาต้องไปหาคนที่มันแมทที่ได้้ิคียงกับเราใช่าลจง มีความรู้สึกไงว่าทำไมจะจับแมทมาได้ขนาดนี้คือจริงจริงจริงเราเราแค่บอกว่าเอ๊ะพี่คะถ้ายังไงคนหน้ากําแพงหรือเขาแบบรู้จักกันหน่อยเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกันก็หนีเลยก็ก็จะใช่ก็ไปรู้จักกันแ็เวราะกนที่รู้ว่าเป็นการลำานใจที่แบบเอ๊ะปฏิเสธไม่หรือยังไงดีไหมเออ ที่เราให้คิวไปแล้วอ่ะก็ก็ไม่เป็นไรก็ก็ทำงานด้วยกันได้่ะไ้มีอถึงขั้นตอนการเลือกเพลงเราเลอกพงเอปเลเพลงเขาทำละเอียดมากเลยนี่สิบตาี่ิตาเลยพี่งไปแ้วกลงดีเทลนะอะไรแต่ ค่ะใช่ใช่เราไปคอนเลืรกค่ะโอ้ยต้องพยายาทำใจ <c oughs> คือเลือกเพลงเนียยากมากค่ะแต่ว่าอ่าอ,อาจจะอย่างแรกมันอาจจะเลือกลิขสิทธิ์ด้วยที่เราแบบอาจต้องเลือกเพลงในค่ายนี้นะแล้วก็แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะจะเลือกยังไงดี นีต้องได้าอเขาอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าเขาดที่ว่าไม่อยากมีความสัมพันธ์ถูกที่เราจริงแล้วเขาก็น่าจะรู้สึเถ้าไทยถูกมันจะไม่สนุกต่อจเพลงเพงไม่าำทำใจนอกจากว่นเพลงในชีวิตเขามันมีความเชื่อยงยังไงทำไมเราถึงชอบเพลงนี้อุ้ยาอยไว้้าไม่ไม่ก็ มันก็เป็นเพลงช่วงช่วงเวลาเขาประกวดเราก็ได้ไปเชียร์เขาด้วยนะค่ะใช่แสดงว่าเราบางทีก็คือเราอยู่ในมูมเมนกับเพลงนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเหมือนกันก็ก็ประมาณหนึ่งแต่ก็แตกกับเพลงนี้ผหมือนไหมคะอ๋อไม่ไม่คต่ก,ก็เป็นเป็นเพลงของเขาเแหละเราก็ตั้งใจจะร้องเห็นที่จริงเขาอยู่รณาเละะพงลงเราด้วยไหมว่าเขาจะทายถูกไหม ุชอบแอบลุ้นอยู่แอบลุ้นแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะใไม่ถูกหรอกเพราะว่าคือทุกคนทุกคนที่หน้าจำแหงคิดว่าไม่น่าจะมีใครคาดคาดถึงว่าเราจะไปนะคะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้าก่อนหน้านั้นก่อนที่ไปถ่ายรายการอ่ะพี่สาได้เจอตั้มใช่แต่ว่าก็มีแบบคุยกันเล่นๆ่นบ้างว่าแบบเอออาจจะแบบจะได้ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตั้มก็ยังบอกว่าเออคิดไม่ถึงว่าจะมาเทปนี้ ที่ถ่ายมันมีอะไรมันมันหลายอย่างมันเกิดขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบไม่ได้สังเกตทุกคนขนาดนี้ใน,ในพาทร์เี้ในพ,าท,า,ในพาที่เขาถ่ายถูกแล้วเรารู้สึกยังไงหมายถึงว่าเปิดกแัแพูชแล้วก็ก็เออจังหวะแล้วก็เอ๊ยยังไงต่อเนีเ่ยหมายถึงว่าเราต้องคุยกันยังไงต่อเพราะว่ามันไม่ได้เจอกันนานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณพี่ซิเพราะพี่ซิงช่วยเยอะมากๆาที่น่า คุยเหมือนกันคุยหรือแบบเงินตมันเป็นเงินมันไม่ได้นะรึเปล่าไปที่การเจอหน้าบนเวียดีตอนแรกกันออกมายการคู่กันมันก็อตอนแรกคิดว่าหน้าเราจะเด่กหรือเปล่าก็แ่หน้าฉันออกมาเป็นยังไงหน้าเขาไปก่อนหน้าสองของเขาใช่ไหมกใช่ไหมแลาเห็นรีแอคาไหมอ่ะเพราะว่าพอมาดูมาดูในจอแล้วว่าแบบตลอดกันที่ตั้งแต่ร้องเพลงจนเห็นหน้าเราออะไรย่างเลยนะ พอดูรายการตัดออกมามันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะแต่ว่านะนะตอนที่ถ่ายทําก็คือว่าคือมันก็หลายอย่างนะแล้วก็คือในใจก็คิดว่าไม่ได้เราต้องช่วยกันลอเพลงนีใ้ให้จบก่อนเพราะว่าใช่เพราะว่าคือมันจะมีคิวแบบกําแพงขึ้นกําแพงลงแล้วก็ต้องเดินไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมีคิวบล็อกกิ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเขาคือแบบหนีไปไหนก็ไม่รู้เขาก็แบบมาโอเคมาลองให้ก่อนพี่ก่อนให้มันจบเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมืม่อพี่ถามพิสาด้วยตอนที่อยู่ ตาลืดใช่ไหมก็องถามเขาเองดีกว่าแต่ว่าพี่เห็นว่ามันตาลืดออกตาจะไหลไม่พอใช่ไม่เก่ยัที่ใส่ตาที่ใสคลองอ่ะก็าแบบก็อแบบมั้ยก็อาจจะมีแต่ในเรื่องแบบว่าเขาคิดอะไรอยู่อาจจะต้องถามเขาเองแล้พี่ถามฝั่งคุณฟ้าว่าเสี่ยมคน่านสายหรือยังในมเมนต์ตอนนั้นเป็นที่ามละเอียดมากพี่ต้อไหล่รอบมากเป็น จะพูดอะไรจะคุยอะไรกันมันมันความรู้สึกอะไรอย่างไรเงี้ยค่ะไม่มีเตรียมมาจากบ้านเลยที่สาไม่ได้มีเลยก็คือสุดเลยมองหน้าเขาเราก็จะคือทุกอย่างมันไม่มีสคริปต์อยู่แล้วไม่ต่างกัเขราะในคราเราได้เตรียมตัวเหมือนว่าถ้าจะถดายจะต้องทนอะไรทีสวัสดีเพื่อนจางไม่ไม่ได้เตรียมแต่ว่าแค่คิดอยู่ในใจว่าจะทำได้ไหมดิวที่สามตอนนั้นความรู้สึกเป็นอยังไงตอนที่แบบ พูดถึงกันและกันในสนทน<ล>ที่เราไม่ได้คุยัะมานานเราเต้นเต้นเนะคะแต่นจริง <c oughs> แล้วก็ตื่นเต้นแหละค่ะตื่นเต้นเพราะว่าด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเอแ้แล้วเราจะต้องพูดอะไรบ้างและในรายการคือทุกอย่างมัน มันมเรียวหมดอะไรเงี้ยค่ะอุ้ขอบคุณค่ะแ่ไม่ได้พังนะทุกอย่างมัน,มนมเรียวหมดแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆมันก็ในส่วนที่อาศานะมันอาจจะมีแบบตัดแบบบางส่วนออกด้วยอะไรย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้มันก็ค่อนข้างระดุกระดักนิดนึงแต่ว่าหลายๆอย่างก็ต้องขอบคุณพี่สีด้วยที่แบบคอยนำารายการให้ออกมาน่ารักได้ขนาดนี้เลยนะ <c oughs> <c oughs> ใใกังวใจเลยเมื่ที่สามเพราะว่าพอคอนแทนเปิดมามแล้วมันจะคนเข้าใจยังไงจริงๆไม่คิดว่าจะขนาดนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าด้วยความที่มันนานมากๆแล้วก็เหมือนรายการมันค่อนข้าง,งแบบใหม่เนาะเราก็คิดว่าคือแค่คิดว่าอุ้ยเด็กๆเจนนี่เขาเป็นโซเชียลเขาคนดีเขาใส่แบบใช่พี่บังเกิดคะสิบปีเจอกันค่ะให้ไหมให้มันนานมากแล้วก็เหมือนว่าพอรายการมันก็อาจจะแบบเด็กๆดูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า ก็คงไม่มีใครแบบรู้หรือว่าไม่มีใครแบบจำได้หรือเปล่าว่าโอลฟิทแบบนันก็ออกมาขนาดนี้เราต้องหุ่นด้วยอยากให้พี่สาวดำเนินการแต่ก็คือแบบปีการที่ก่อนหน้านี้มันมีปีหกสามที่อยากให้กลับมาดีเกิดกีรก็คือปีีเลยหรอสามมารีเกิดตรงนี้มีอยู่ด้วยเหรอปีหกสามอนไรใช่ ุณทุกคนและขอบคุณแฟนๆรายการด้วยที่ชอบอีมีของเราชอบเทปนี้ของเราแล้วพอรู้สึกพออ่านแล้วมันมันทำให้เราที่ว่าเราอยากไปจับมาือกับอินค่ะจ้านิบอกมันก็ยังไม่ได้คุยกันอะไรเลยใช่แต่เรา follow ไปแเราไม่คุยกันหน่อยหรอค่ะเรา follow ไปแล้วโอ้ยอินชาอินชาแสดงว่าตลอดระยะเวลาแต่ห้าแปดต่อสิบสามไม่แปดที่เราไม่ได้ follow กันเลยไม่ไม่ได้ f o l l ล w เลย จริงๆค่ะเพิ่งเพิ่งได้เจอก็คือรายการนี้เลยเราเพิ่งได้เจอได้คุยก็คือแล้วแล้วเรรู้สึกว่าอยากจะกลับมาติดตามกันเรียนรับของการกัดกิีกร้งนี่คือคือทุกอย่างมันก็เอาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเราก็มีกันพูดคุยกันอะไรแบบลั่งกับฟรองโกขัะแี้ว่าโอ้ฟรองโกกี่อออตามกลับแล้วไงก็ เนเราแหละที่มาในการนี้แล้ยคอมเมนต์เปนอะไรบ้างทุกคนคอมเมนตูกเป็ยังราะมีมีแค่นั้นในรายการแหละที่ถามว่าดังเชียร์แรงใจมันมีผลไหมลูกไปวันนี้ในวันนี้ดูคนใจเย็นๆก่อนเลรายการรายการเพิ่งออกอะแล้วก็เอาจริงๆก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอหรือยังไม่ได้คุยกันว่าไงอะไรอะไรก็มาคำถามเมื่อกี้ดังเชียร์แรงใจมีผลไหมลูก เออให้มันเป็นเรื่อหอนะคขแบ่กว่าตอนนี้มันก็เป็นแบบมีสภาพที่ดีต่อกนรตอนนี้คือโสดับโสดไงนี่ทำไมนี่พี่พี่เขียนเชียร์กันม้พี่เชีย์มาตั้งนานเลยนะพี่เขียนมานานมากจรใ่จะมีวัฒนธมไหมครับในอุสั้น เคยรู้จักมันยังไม่ไดมันยังไม่ได้แบบพูดคุยก uh ันขนาดนั้นหรือว่ายังไม่ได้เจออะไรกันเลยแต่ว well <kommen> <c oughs> <c oughs> ่าก็คิดว่าเขาก็คงแบบเป็นเพื่อนน่าเชน่อแหละเมื่อทึ่มีเื่อนเลยเพราะว่ามันมันมันไม่กลับมาเจอกันเแล้วก็บอกเขาเอะไรเงีมมาดีไป่ไเรื่องท่เคยค้าคั่งเรื่องอะไรไม่ว่าหลังมันเคลียร์มันเคลียร่านไปนะนะคะไม่ไคือ้อสมบัตตัวเราเอง เป็นอะไรที่ผ่านไปแล้วเราไม่ไม่ได้อะไรไม่ไม่ยันติดใอะไไม่ไม่แ้มันจบล้อมากเท่าไรกับการที่เ่ป็นการได้ออกมาเจอกันได้มาพูดคุยกันบนมวีนั้นอีกครั้งหนึ่งจริงๆรมันก็มันก็สบายใจได้มัจะมีถ้ามีรายการอีกต่อมาอีกรอว่ายังไงไม่ยถึงว่าติดต่อเราคู่กันอ๋อได้ได้ เาไม่รู้แต่เขาอ

ตอบไม่ได้อ้หสมมติจะมีคนมาจีบได้ใช่ไหมคะมีคนมจีบได้่าัีคือเนไขรดาไม่ด้ตไม่ใช่เป็นไขก็ไดน้นิดเมนดเนท่งเคยดีกว่าหมนุกย้องทเลยนะคะ้เ่อั 蜂蜜的。 เด๋อซ <analyze it. S 2> <th> ิมติ <the> ีเดอใช่อย่างงี้ปะเสร็สนลช่องหนึ่งก็ได้ใ้ใช้ต้องกาก็เกอเลยนะจ้างงานได้เลยไปได้ผุกชอดงสร่ะสุปคพี่ไม่สนใจเรื่องแบบมีลานเลย